อ่ะ มาต่อกันที่บ้านนี้ นี่ จะต้องไอ้นี้นะ ต้องทำแบบนี้เลย นี่ อ่ะ ก็ต้องทำให้มันเป็นแบบนี้มาก่อน ต่อขึ้นไป นี่เลย ชั้น3นะ นี่ แล้วก็จะทำให้ดูแบบนี้นี่ วิธีทำของ นี่เลย นะ ตรงนี้ก็เป็นทางออกมาใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้จะเป็นอันนี้ อัดก็อัดให้เสร็จไปเลย นี่ จะทำแบบนี้นะ เอาเป็นระเบียง สามารถวางไอ้นี้ได้ แล้วส่วนในบ้านก็สามารถวางไม้ได้ไง นี่นะ ชั้น3นี่เลย ระเบียง นี่ ตรงนู้นก็ชั้น3ไป เอ๊ะ เดี๋ยวนะ โอ้ หรือว่าจะทำแบบนี้ไปเลยดีข้างบน ได้อยู่ นี่ เอามา ก็คือวางเต็มแผ่นไปแบบนี้เลย แล้วก็ตรงนี้ก็ประมาณนี้ด้วย อ่ะ นี่ นี่ อ่ะ ทุบออกก่อน ระเบียงมันจะได้กว้างขึ้น นะ แล้ว นี่ ได้ทุกคน อ่ะ ก็เอาวางรั้วเป็นกระจกอีกรวย ได้ มืด เออ แล้วตรงนี้ก็ ไอ้นี้ก็ได้เลยเนาะ ทุกคน นี่ สามารถวางปิดมาได้เลย นี่ มันจะได้อยู่ในร่มด้วย ไม่โดนฝน ชั้น3นี่ไง แล้วก็จะทำยังไง ชั้น2อ่ะเสร็จแล้วนะ ส่วนชั้นล่างนี่ดูดิ เฮ้ย ปักไฟ แล้วก็เว้นไป2 เว้นไป2 2นี่เลย ส่วนตรงนี้ก็ออกเฉียงเฉียงแบบนี้ได้หรือเปล่า นี่เลย นะ แล้วก็ตรงนี้ด้วย ส่วนตรงนี้ก็เอาเป็นบล็อกนี้ก็ได้ นี่ ที่ห้องนี้ เอาไว้เก็บอะไรก็ได้ ถ้าเกิดว่าเราอะนะจะเก็บไม้ของเรา นี่ นะ สวย อ๋อ หรือว่าจะทำแบบนี้ด้วย ตรงนี้จะเอาไว้ทำอะไรดี อ่ะ อันนี้ก็ เป็นแฉลบออกมาได้ นี่เลย เอาบล็อกมาก่อนเนาะ วางถึงตรงนี้ นี่ แล้วก็วางสแลบไป ตรงนี้ก็ว่ะ ไม่มีโรงจอดรถที จะทำยังไงดีวะ หรือว่าจะวางมาถึงนี่เลย นี่ นี่ไง นะ เดี๋ยวทดลองดูก่อนนี่ มันจะเป็นแบบนี้ ตรงนี้ก็ นี่เลย ถ้าวางมาถึงนี่อะนะ มันก็ประมาณนี้ หรือว่าจะวาง ได้ วางมาถึงนี่นะ นี่เลย อ่ะ จะทำทุกขั้นตอนไปเลย โอ้ย ตาย เอ้ย นี่ ชอบมาเป็น อ่ะ อ่ะ ก็นะ โอ้ ชิบหาย เฮ้ย เฮ้ย